สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์โบบิ ในรายการ ISOPTIK Eye Care เพื่อคุณภาพการมองเห็นชัดทุกระยะในระดับสูงสุด เพื่อคุณภาพชีวิตในระดับสูงสุด สำหรับวันนี้เรามาดูประสบการณ์ของท่านอาจารย์หมออาวุธนะครับ อาจารย์หมออาวุธ ท่านเป็นแพทย์ ปัจจุบันท่านอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี ท่านเข้ามาที่ศูนย์แว่นตาไอซอพติกครั้งแรก เมื่อ สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ ท่านเข้ามาเพราะว่าท่านมีปัญหาเรื่องของการใช้แว่นโปรเกรสซีฟ เพราะว่าแว่นโปรเกรสซีฟที่ท่านใช้อยู่ มีภาพบิดเบี้ยวด้านข้างสูง แล้วเวลาท่านจะใช้คอมพิวเตอร์ พี ซี ท่านก็ต้องเปลี่ยนแว่นทุกครั้ง เพราะว่าท่านรู้สึกไม่สะดวกที่ต้องขยับหาโฟกัสอยู่ตลอดเวลา ท่านจึงต้องมีแว่น สองถึงสาม อัน ไว้อ่านหนังสืออันหนึ่งไว้ใช้ พี ซี อันหนึ่ง โปรเกรสซีฟก็คือใช้เวลาในชีวิตประจำวันเดินไปเดินมา แล้วก็อ่านหนังสือนิดหน่อย แล้วพอรู้ว่าท่านทราบจากเพื่อนๆของท่านว่าที่ ISOPTIK เนี่ยสามารถที่จะมีเทคโนโลยีการสร้างแว่นเฉพาะบุคคล ที่สามารถที่จะทำให้ความต้องการในการใช้สายตาทุกอย่าง ครบจบในอันเดียว และเป็นที่เดียวที่ทำได้ ท่านจึงติดต่อทำนัดเข้ามา หลังจากท่านเห็นเราทำงาน ท่านจึงเข้าใจว่า อ๋อ ท่านเข้าใจแล้ว ท่านไปที่อื่น ท่านมีปัญหา เพราะว่าที่อื่นเขาไม่ได้ออกแบบแว่นทำแว่นเข้าหาตัวท่าน ที่ ISOPTIK เนี่ยเขาวัด สอบถาม ออกแบบสร้างแว่น เข้าหาพฤติกรรม เข้าหาสายตา เข้าหาตำแหน่งการใช้งานจริงของท่าน มันเป็นการทำแว่นคนละวิธีคนละแนว โอเค แล้วพอทดลองเลนส์ท่านก็ออกเข้าใจเลยว่า อ๋อ มันคนละเรื่องนะ ดีกว่าเยอะ ผมก็เรียนท่านว่า ท่านครับ เดี๋ยว พอแว่นจริงเสร็จ ท่านจะพบว่ามันดีกว่านี้เยอะ ท่านก็โอเคโอเคนะครับ สองเดือนผ่านไป แว่นจริงเสร็จนะครับท่านก็บินมาจากเชียงใหม่มารับแว่น พอท่านหยิบแว่นขึ้นสวมปุ๊บท่านลืมตาปั๊บ ท่านบอกว่า นี่ถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่เชื่อ เพราะท่านใส่แว่นมาตลอดชีวิตไม่เคยมีครั้งไหนที่ท่านใส่ปุ๊บแล้วหนึ่งสบายทันทีสองไม่รู้สึกว่าต้องปรับตัวเลย สามใส่แล้วการหาระยะชัดมัน instant คือมันชัดทันที ชัดเป๊ะ ไม่ว่าจะใกล้กลางไกลทุกอย่างมันเหมือนกับ มันเป็นเสี้ยววินาที มันเหมือนกับแว่นตัวเนี้ย สร้างขึ้นมาสำหรับท่านในทุกองศาการมอง นั่นแหละ ปัญหาของ ของ ท่านที่เคยมีมาตลอดเกือบห้าสิบปีท่านบอกว่าจบในวันนี้ และที่สำคัญคือ จากวันนั้นถึงวันนี้แว่นของไอซอพติกอันเดียวแทนแว่นทุกอัน ได้จริง นะครับและ ผมจะมีประเด็นสำคัญนะครับ และ ท่านสามารถยืนยันได้ว่า สิบสาม ปีเนี้ย ปีนี้ท่านเก้าสิบเอ็ด ท่านเชื่อว่าแว่นของไอซอพติกเนี่ย ไม่เพียงแค่ช่วยให้ท่าน มีการมองเห็นที่ดีเยี่ยมเท่านั้น แต่กลับส่งผลดีถึงสุขภาพของท่านให้ท่านมีสุขภาพที่ดีเยี่ยมด้วยซึ่งเราก็กำลังค้นคว้าวิจัยต่อไปนะครับเชิญ พบกับท่านอาจารย์หมออาวุธครับ
มันใช้แล้วสบายขึ้นนะไม่รู้สึกว่า แว่นตาเป็นเป็นอุปกรณ์ แว่นตาที่ใช้เนี่ยมันให้ความสะดวกกับเรามากนะในชีวิตประจำวันเนี่ยและการที่ผมไม่ต้องเปลี่ยนแว่นเลยเนี่ย มันก็เลยยิ่งสะดวก ความชัดของมันเนี่ยได้ทั้งระยะไกลระยะไกล จนกระทั่งเวลาอ่านหนังสือดูคอมพิวเตอร์ดูทีวีนั่งที่เดียวเลยแล้วก็ใช้แว่นคู่เดียวเลยไม่ต้องไปขยับอะไรเลยบริการที่เนี่ยมันไม่เหมือนธรรมดานะฮะก็บริการดีมากในในทุกด้านเลยความรู้สึกเออคล้ายๆว่าเขาบริการเราอยู่คนเดียวเท่านั้นทั้งทั้งทั้งที่อาจจะมีคนอื่นอยู่ด้วยนะฮะแต่ว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นเลย ก็คิดว่าคุ้มฮะผม ไม่ต้องไปเปลี่ยนแว่นบ่อยๆไปปรับตัวบ่อยๆนะฮะ แล้วก็เราใช้อันเดียวตลอดที่ทำเนี่ยมันดีที่สุด สำหรับเราอะนะฮะ